โอเคกราบสวัสดีนะครับผมอ่าวันนี้เราอยู่กับเกม Line Ranger นะครับผมอ่าวันนี้เราก็แน่นอนนะครับผม เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นสองกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผมอ่าและอยู่แล้วนะครับผมส่วนตัวที่ผมจะตามหานั่นก็คือเมียคนที่สองนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือซิลฟี่นะครับผมอ่าหรืออีกชื่อหนึ่งคือฟิตนะครับผมอ่า คือซิลฟี่ปลอมตัวมานะครับผมอ่าปลอมปลอมตัวเข้ามาในโรงโรงเรียนนะครับผมอ่าโอเค งั้น เรามาจัดกันเลย แต่ต้องขอโทษด้วยนะครับผมคือตอนที่ผมอัดคลิปนะครับผม คือตอนนี้คือกำลังเด็ดๆอยู่เลยนะครับผมนั่นก็คือเพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับผมอ่าต้องขอโทษด้วยนะครับที่นี่เห็นไหมครับว่ามันช้านี่เลยเข้าได้แล้ว บอกแล้วว่ามันช้านะครับผม อ่าโอเค วันนี้เราก็จะมาเปิด ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม ไอ ดี สี่ และ ไอ ดี พิเศษนะครับผมอ่าจัดไปมีตั๋วเท่าไหร่ก็ไม่รู้ดิ แต่ถ้าหากได้ทั้งคู่ก็น่าจะจบเลยนะครับผมอ่ากดแบบเร็วๆเลยนะครับผมอ่าคือเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับผมอ่าก็มันมีทั้ง ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม ไอ ดี สี่ แล้วก็ ไอ ดี พิเศษนะครับผมอ่าบอกไว้ก่อนเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวแป๊บนะครับผมอ่าแล้วทำไมมันช้าจังวะแบบแบบคือช่วงนี้คือคนเปิดเยอะนะครับผมอ่าและตอนนี้ที่ผมเปิดนะครับผมนั่นก็คือสี่ทุ่มเดี๋ยวขอดูอีกเครื่องหนึ่งก่อนเออเดี๋ยวมือข้างนึงก็กดไปอ๋อตอนนี้เวลาสี่ทุ่มยี่สิบสามนะครับผมอ่าตอนนี้เวลาสี่ทุ่มยี่สิบสามเออเรากดยาวๆกันเลยนะครับผมอ่าขอสักตัวหน่อยส่วนที่ส่วนที่จะตามล่านั่นก็คือเมียนะครับผมอ่า <laughs> ไม่มีอะไรมากก็คือลูเลียสกับซิลฟี่นะครับผมอ่ะก็ถ้าหากใครได้ดูแล้วก็บอกว่าแต่งงานกันแล้วนะครับผมอ่ะแล้ว part สองก็น่าจะได้เห็นการฉากแต่งงานอยู่นะครับผมอ่ะซิลฟี่มาหน่อยเออเดี๋ยวเป็นมูลอัศวินมาเร็วๆเลยเร็วๆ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 เพราะว่าเออคลิปมันจะยาวไม่มีอะไรมากนะครับผมอ่ะผมรู้ดีนะครับผมว่าอ่าเอ่อคนไม่ค่อยชอบดูคลิปยาวนะครับผมอ่าและอีกคลิปหนึ่งก็ผมก็ทำคลิปยาวไปแล้วนะครับผมอ่าเออนั่นแหละก็เลยแบบโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยจริงดิเฮ้ยในที่สุดก็ได้ซิลฟี่มาแล้ว yes เออไอดีนี่อ่าต่อมาก็ผัวจ๋าโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะไอดีไอดีสองเดี๋ยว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 มีกบพอไหมเนี่ยเออพอไหมพอไหมพอไหมพอพอแค่นี้ไหมเนาะ เออ เออ ล็อกเอาไว้ก่อน ล็อกเอาไว้ก่อน เอ๊ะ จะเอาอีกดีไหมเนาะ อืม คิดยากไง อ่ะ เกียร์ จัดไป อ่ะ งั้นลองจัดเกียร์สักหน่อย เพราะว่า ไอ ดี ลองๆนี่ไม่ค่อยมีเกียร์นะครับผม อ่า ส่วนตัวก็ถ้ามากสุดก็อัปเกรดธาตุ แต่ skill โจมตีโดนแน่นอนไม่มี แต่ ไอ ดี หลักเนี่ย โอ้ย นั่นแหละ ต้องมีโจมตี skill โดนแน่นอนมีแค่สองเอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ย อุตส่าห์บ่นขนาดนี้ยังไม่ออกอีกเหรอ เดี๋ยว เอ่อ ผมน่าจะเอากาชา F นะครับผม แป๊บนึง น่าจะลุ้นอีกรอบนะครับผม อ่า น่าจะเปิด เอ่อ เกียร์ แป๊บแป๊บ โอเคนะครับผม อ่า มาเปิด ไอ ดี สี่ กันต่อเลยนะครับผม อ่า ต้องขอโทษด้วยนะครับผม อ่า คือทำไมผมคือถึงข้ามสี่ ทำไมผมถึงข้าม ไอ ดี สาม ไปเลยงั้นเหรอครับ คือผมไม่ได้ข้ามนะครับ คือ เออ ผมเปิดไปแล้วนะครับผม อ่า แต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะครับ คือคลิปน่ะ เสียง เสียงน่ะ ออก แต่ว่า แต่ว่ารู้ไหมทำไมครับ ภาพทำไมมันถึงมืด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่า แต่ว่าผมเลยน่าจะไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าภาพมันมืดอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิป ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปวิดีโอมันเป็นอะไรนะครับผม อ่า ก็เลยน่าจะไม่ได้ลงในคลิปนี้นะครับผม อ่ะ โอเค งั้นมาต่อกับ ไอ ดี สี่ กันเลยนะครับผม อ่ะ อ๋อ แต่ผมขอบอก ไอ ดี สาม ไว้ก่อนเลยนะครับว่าได้ตัวไหน นั่นก็คือได้ลูเลียสสองตัวเลยนะครับผม อ่ะ ได้ลูเลียสทั้งหมดสองตัวเลยนะครับผม ใน ไอ ดี สาม นะ อ่ะ ผมเปิดไปประมาณ แปดสิบ ตัวนะครับผม อ่ะ แล้วก็เปิดเกียร์ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค มาเปิด ไอ ดี สี่ อ่ะ กดเลย เอ่อ ทำไมมันหมุนจัง เอ่อ แป๊บ แป๊บนะครับผม อ่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเค กลับมาแล้ว พอดีว่าเมื่อกี้ เอ่อ มัน มันดีดออกนะครับผม อ่า ต้องขอโทษด้วย เออ เอา เอาเลย จัดเลย มา ไอ ดี สี่ จะได้สักตัวไหม มา แน่นอนอยู่แล้วส่วนตัวที่ตามหานั่นก็คือเมียนะครับผม อ่า นั่นก็คือซิลฟี่นะครับผม อ่า เออ ส่วน ไอ ดี นี้ก็ อืม แต่ เออ ไอ ดี นี้ธาตุน้ำ ธาตุน้ำมีแค่ อ่า ราเคนสินะ เออ ก็ได้อยู่นะ เออ โอ้ งั้นจัดไป ซิลฟี่จะออกมาไหม ไปกี่ตัวแล้วก็ไม่รู้ จากร้อยตัวนะครับผม อ่า ส่วน ไอ ดี นี้กะจะเปิดเกียร์หรือเปล่าก็น่าจะเปิดอยู่นะครับผม อ่า จะได้หรือเปล่า อ่า ลองเปิดด้านล่างดิเผื่อมันเอาเกลือออก เดี๋ยวนะ เปิดไปตั้งร้อยใบ เหลืออยู่แค่สี่สิบ ยังไม่ออกอีกเหรอ ไอ ดี สี่เนี่ย แต่ว่า ไอ ดี สอง ค่อนข้างดวงดีนะครับผม อ่า ส่วน ไอ ดี สาม เนี่ยก็มันออกในช่วง เอ่อ ห้าสิบ ตัวนะครับผม อ่า แล้วก็ลองเปิดเล่นๆไปอีกสักสามรอบนะครับผม ตอนนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ สามสิบ ตัวนะครับผม อ่า ที่เหลือไว้นะ อ่า โอ้ยังไม่ออกอีกเหรอ เออ อ่ะ จัด จัดไปกับเกียร์ เปิด เปิดเกียร์ก่อนเผื่อ เผื่อมันออก หรือถ้าอย่างน้อยก็ขอเป็นตัวหน่อยก็ดีนะ เออ ขอเป็นซิลฟี่อ่ะ เออ จะดีมากเลย เพราะว่าธาตุน้ำ ไอ ดี นี้มันไม่มี โอ้ ไม่ออกจริง ไม่ออกจริงเหรอ เออ เกียร์ไม่ออกงั้นขอเซลฟี่หน่อยดี เพราะว่าธาตุน้ำ ไอ ดี นี้ไม่มีส่วนกบเนี่ย มีกบปั้นได้ชุดหนึ่งนะครับผม อ่า เอ่อ ไอ ดี นี้น่าจะมี ยี่สิบสาม ตัวนะครับผม อ่า ไอ ดี นี้มี ยี่สิบสาม ตัว มีกบ โอ้ ต้องเข้าออกกัน สเต็ปของผมคือถ้าหามันออกเจ็ดดาวเยอะเกินไปก็เข้าเข้าออกออกอยู่ อยู่อย่างนี้แหละนะครับ เออ โอ้ย โอ้ย อีกสองรอบสุดท้าย สองรอบสุดท้ายจริงๆ จะไม่ออกจริงหรือ จะไม่ออกจริงหรือเปล่า หรือ โอ้ย ไม่ออกจริง ไม่ออกจริงๆ มา รอบสุดท้ายแล้ว ออกหรือไม่ออกมา ลูเลียสก็ได้ โอ้โห จบแบบไม่สวยเลย อ่ะ จัดกับเกียร์สักหน่อยดิ อ่า อุตส่าห์มีตั้งเจ็ดร้อย เดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้นะครับผม อ่า ส่วนเดือนหน้าเนี่ยค่อย เออ เดี๋ยวค่อยคิดกันใหม่นะครับผม อ่า รอบหน้าก็เป็นแสงมืดนั่นแหละ เอ้ย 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 โอ้โห หมด เฮ้ย สรุป ไอ ดี นี้เกลือ สงสัย ไอ ดี สอง กับ ไอ ดี สาม น่าจะได้เอาไปแล้วแหละ เออ โอ้โห เสียดายอ่ะ อืม อะ เฮ้ย เออ กดเลย มา ขอลุ้นอีกที เผื่อมันออกแหละ ขอลองละ ขอลองละ หรือว่า หรือว่าตัดสินใจผิดเนี่ย มา ขอร้องละ เฮ้ย ปึ๊บ โอ้โห โอ้ย ขอโดนแน่นอนสักตัวหน่อยดิ โอ้ย เอ้ย เฮ้ย หมดกัน อ่า จบแล้ว หมดแล้วนะครับผม อ่า เฮ้ย เดี๋ยว ได้ เอาไว้เปิดกาชาเอฟสักหน่อย อ่า ขอลองสักหนึ่งหน่อย เออ ไม่ออกจบแล้ว เปิดกาชาเอฟซะเลย เออ ถึงแม้ว่า ไอ ดี นี้จะมีกบพอแล้วนะ แต่ว่าก็ช่างมัน อ่ะ กบเปิ้ล เออ จบ โอเค ไปกับ ไอ ดี ถัดไปเลยนะครับผม อ่า ไอ ดี พิเศษ โอเค มากับ ไอ ดี พิเศษกันเลยนะครับผม อ่า มากับ ไอ ดี พิเศษ อ่า ไอ ดี พิเศษก็ เออ ว่าจะออกหรือเปล่า ก่อนอื่นก็เคลียร์กันก่อนเลยนะครับผม อ่า เรามาดูกันก่อน เพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมันต้องการเกียร์ขนาดหนักเลยนะครับผม อ่า เพราะว่าทีร้อยก็ไม่ได้ทำ อ่า อะไรก็ไม่ได้ทำมาแล้วนะครับผม อ่า ส่วนปั้น ส่วนปั้นก่อนนั่นก็คือธาตุไฟนะครับ โอ้โห โอ้ย นึกว่าจะออก เออ ออก ออกหกเนี่ยไม่ดีใจเลย ถ้าออกเจ็ดเนี่ยก็ดีใจนะครับผม อ่า ออกแปดนี่ยิ่งดี เออ อ้าว รอบสุดท้ายแล้ว จัดไปกับเกียร์ จัดไปเลยกับเกียร์ จะออกหรือไม่ออก แต่ยังไงก็ต้องขอออกสักหน่อย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ออกจริงดิ โอ้โห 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 หมดไม่ได้เลย มา ถ้าไม่ได้ขนาดนี้ตัว ตัวต้องมาแล้วนะ ตัวต้องมาแล้ว กดรัวๆเลยเพราะว่า อ่า ก็คงรู้กันอยู่แล้วนะครับผม อ่า ผมพูดใน ไอ ดี สอง เนาะ ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาว เออ ก็เลยต้องรีบกดสักหน่อย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยาวไปถึงไหน ปึ๊บ มาแบบให้ตกใจหน่อยดิ เซฟฟี่ ลูเลียสก็ได้ โอ้โห นานาก็ได้ ถ้าหลุด ถ้าหลุดมานะ เออ ยังไง ไอ ดี รองก็นะ ยังไง ไอ ดี พิเศษมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะ เออ เออเน็ต ไม่ดิไม่ใช่ ไม่ใช่เน็ต คือช่วงนี้คือคนเข้าเยอะ เออ ช่วงนี้ตอนนี้ ไอ ดี นี้ก็ห้าทุ่มแล้วนะ เออ ห้าทุ่มสิบเอ็ดนาที ห้า ห้าทุ่ม โอ้โห ดาวินชี เออ ก็ค่อนข้างดีนะครับผม อ่า เออ ผมเปิดตู้ไม่เพิ่มโอกาส อ่า ลองมาตู้เพิ่มโอกาสดิ ออกไหม โอ้ย หน้าเดิมๆ เจ็ดดาวหน้าเดิมๆ มีแต่หน้าเดิมๆ อ่ะ ตู้ไม่เพิ่มโอกาสดูสิ เผื่อมันออก เพราะ มันเคยออกนะครับผม อ่า ในรอบ เอ่อ ชากะนะครับผม อ่า เอ่อ มหาศึกคนชนเทพนะ เออ เออ ไม่ออกอ่ะ อ๋อ ถ้าหากใครดูมาถึงนี้แล้วนะครับผม อ่า เออ จริงด้วย ผมลืมพูดบอกไป ว่า เอ่อ ไอ ดี หลักเนี่ยน่าจะไม่เปิดต่อแล้วนะครับผม อ่า น่าจะเก็บ เอ่อ น่าจะเก็บตั๋วไว้ยาวๆนะครับผม อ่า ถึงแม้ว่า อ่ะ ถ้าหากใครยังไม่เคยดู คลิป ไอ ดี หลักนะครับผม อ่า ผมก็สปอยในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับว่า อ่า ก็ได้ลูเลียส อ่า แล้วก็ได้ อ่า แล้วก็ได้นานะนะครับผม อ่า เออ ได้แค่นั้นแหละ แล้วก็น่าจะไม่เปิดต่อนะครับผม อ่า แต่ว่า ไอ ดี รองๆนะครับผม ไอ ดี สอง ไอ ไม่ดิ ไอ ดี สอง ได้แล้วน่าจะเป็น ไอ ดี สี่ ไอ ดี สี่ กับ ไอ ดี นี้นะครับผม อ่า ไอ ดี พิเศษน่าจะเปิดต่อนะครับผม อ่า เออ หรือไม่ก็ อาจจะไม่เปิดต่อนะครับผม อ่า ใน ไอ ดี รอง ไอ ดี พิเศษนี่แหละ โอ้ เหลืออีกสามตัวสุดท้ายแล้วพอพูดไปพูดมาเนี่ย ผมกด <laughs> ผมกดเรื่อยๆนะเนี่ย แล้วก็พูดไปด้วยนะครับ <laughs> มันเลยแบบ โอ้โห สองรอบสุดท้ายแล้วนะ เออ นั่นแหละนะครับผม อ่า น่าจะไม่เปิดต่อนะครับผม ไอ ดี หลักน่าจะเก็บยาว เพราะว่า ไอ ดี นี้ อ๋อ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ผมแค่ให้ tier นั่นสิ ให้ tier ยู อาร์ อยู่นะครับผม อ่า แต่ว่าก็ไม่ได้ มันอยู่ใน tier ต่ำนะครับผม อ่า ถ้าหากใครยังไม่เคยดูก็ไปดูซะนะครับผมว่า tier ไหนเป็น tier ยู อาร์ ที่ผมจัดอัน จัดอันดับไว้นะครับผมว่า ถ้ามาเนี่ย น่าจะเสียเงินแน่ เออ มาสุดท้าย โอ้โห เบคอน มาเพื่อ เออ จบแล้ว นี่รู้สึกน่าจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นเจ็ด เอ่อ นี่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 รอบรอบบาว โอ้โห ตั้งแต่บาว โอ้โห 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 จะมีใครเกลือไหมครับ เกลือเท่านี้นะครับผม อ่า คืออันนี้ก็อยู่ในช่วงห้าทุ่มแล้วนะครับผม อ่า เลย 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 เลยสี่ทุ่มแล้วนะครับผม อ่า น่า น่าจะโอกาสน้อยนะครับผม ดูทรงแล้ว โอเค จบคลิปแล้วนะครับผม อ่ะ โอเค ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ดูหน่อยนะครับผม อ่า เพื่อเป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆนะครับผม อ่ะ โอเค บ๊ายบาย ไซโยนาระนะครับผม อ่า โอเค ไว้ ไว้เจอกันใหม่ ไว้เจอกันใหม่ โอเค บ๊ายบาย